สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับทำนายดวงชะตา 1-15 ตุลาคม 2566 ปักแรกเดือนตุลา ดาวประจำตัวอยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์ มหัตถกรรมโกลาเลิกนี่โกลาหลวุ่นวายแต่รวยไวนะจ๊ะ มันจะเป็นอย่างไรนะมันจะจริงไหมก็ตามกันมาได้เลยนะครับก่อนอื่นขอบคุณหิ้งพระ มูนิมอลครับมูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัมขาเหล็กใหญ่ยาวเช็ดน้ำได้ LINE แอด QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับเข้าไปสอบถามราคาสินค้าผลิตภัณฑ์ www.fasttech.com ถ้าต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติม Facebook Instagram TikTok มีให้ท่านได้ดูได้ชมได้รับฟังนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น อันดวงนามกีตะนั้นพึงเฉลียวอยู่พิจิกแห่งเดียวเท่านั้น หมายความว่าไงหมายความว่าราศีท่านเป็นราศีที่ไม่มีพวก <laughs> ดีไหม เหมือนจะดีหรือไม่ดีวะ อ่ะ พูดง่ายราศีพิจิกเป็นราศีประเภทเดียว ไม่มีราศีอื่นมาอยู่ประเภทเดียวกันเพราะว่ากีตะแปลว่าแมลง นะราศีพิจิกสัญลักษณ์คือแมลงป่องฉะนั้นเป็นไง ไม่มีแล้วไม่มีอะไรเขาเป็นแมลงด้วยแล้วมีลัคนาราศีเดียวอันดวงนามกีตะนั้นพึงเฉลียว อยู่พิจิกแห่งเดียวเท่านั้น อ่ะ ทีนี้ลัคนาราศีพิจิกเป็นกีตะราศีครับ พอเป็นกีตะราศีนั้น ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเข้าสู่เรือนวินาศ วินาศก็แปลว่าไม่ดีอ่ะเสียหายเจ๊งพังทลาย วินาศก็พินาศคำเดียวกัน แต่วินาศมันก็แปลว่าเบื้องหลังด้วย แต่ทีนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีที่มันแปลกไงเนื่องด้วยไม่มีพรรคไม่มีพวก มีอยู่ตัวคนเดียว ฉะนั้น เวลาคนอื่นเขาไม่ดีไม่ดีอ่ะพิจิกมันดี ดาวอังคารดาวประจำตัวตกภพวินาศกลับกลายเป็นกีตะอุดมเกณฑ์ อันคำกรอนได้กล่าวไว้ กีตะคืออสุริน ทั้งภูมินสหัสพันธ์ ปัตตนิสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์นี่ คำว่าอุดมแปลว่าอะไรมากสมบูรณ์ฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกดาวอังคารตกภพวินาศ ไม่ต้องกลัวสบายใจได้เพราะได้ตำแหน่งอุดมอุดมแปลว่ามากอุดมแปลว่าสมบูรณ์อุดมแปลว่าเต็มแปลว่าพร้อมครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม เข้าสู่ราศีตุลซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุลม ดาวธาตุใดเข้าสู่เรือนแม่ธาตุนั้นจะได้ความสำคัญจะได้พลังเป็นพิเศษ ตามหลักโหราศาสตร์ดาวอังคารเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยตำแหน่งประ มาจากประเกษตรเกษตรแปลว่ามั่นคงประแปลว่าไม่มั่นคง แต่อย่างที่บอก เราต้องดูเรื่องธาตุเข้ามาผสม อังคารธาตุลม และเข้าสู่ราศีตุลซึ่งเป็นแม่ธาตุลม เข้าธาตุลมอื่นยังถือว่าโอเค แต่เข้าแม่ธาตุเนี่ย ดูดีกำลังแรง ฉะนั้น ความเป็นประ แทบไม่มีผล 1. ได้อุดมเกณฑ์ครับ 2. ถูกธาตุได้รับพลังจากธาตุ 3. ได้ตำแหน่งพิเศษ เขาเรียกว่ามหัตถกรรมโกลาเลิก มันเป็นยังไง มหัตถะ มหัตถะแปลว่าผู้มีทรัพย์ เศรษฐี กรรมคือการกระทำ โกลาเลิกก็โกลาหลวุ่นวายเนี่ยโกลาหลวุ่นวาย แปลตรงตัวเนี่ย แปลยาก แปลว่าเลิกวุ่นวายแล้วรวย ฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของฟลุกฟลุก มันจะเป็นลักษณะของไม่ได้ตั้งใจ มันจะเป็นลักษณะของตกกระไดพลอยโจร ทำมีโอกาสเข้ามาทำมั่วๆไป งงๆเหนื่อยวุ่นวายสุดท้ายได้เงิน นี่มหัตถกรรมโกลาเลิกเป็นแบบนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ สำหรับชาวลัคนาราศี พิจิก เมื่อดาวอังคารได้มหัตถกรรมโกลาเลิกก็เป็นจังหวะดีของชีวิต ในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของการเงิน จะได้โอกาส คือโอกาสนั้นนะอย่างที่บอกครับตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่ตีความยาก คำว่ามหัตถกรรมโกลาเลิก คือมันจะมาแบบงงๆมาแบบฟุกๆมาแบบที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว เราก็ไม่ได้ถนัด ยกตัวอย่างให้ฟังดีกว่า ลัคนาราศีพิจิก มีเคส เช่น ไม่ใช่เช่นอันนี้เรื่องจริงนะเป็นเคสที่เคยเกิดขึ้นมหัตถกรรมโกลาเลิกเนี่ย เขา ไม่ได้เป็นนายหน้าไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าคนมีความรู้มีความสามารถทางด้านซื้อขายที่ดินเลย เพื่อนฝากเพื่อนบอกกล่าวฝากซื้อฝากขายบังเอิญมันรู้จัก คนนั้นน่ะรู้จักคนซื้อรู้จักคนขาย แล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะทำได้ แค่แบบช่วยเพื่อนไปบอกไปโฆษณาว่านี่ที่ดินตรงนี้นะมีขายไหม พอเอิญไปเจอไปพบกันพอดีระหว่างคนซื้อกับคนขาย รู้จักทั้งคู่ ก็เลยประสานงานให้ ไม่รู้เรื่องกฎหมายไม่รู้เรื่องสัญญาไม่รู้เรื่องเปอร์เซ็นต์เลยว่าในหน้านี่เขาได้เงินกันยังไงได้เงินเท่าไหร่ไม่มีความรู้สิ้น แต่ก็คือ ทำเต็มที่ โอกาสมันเข้ามาก็ทำเต็มที่ลุยไปทำไปไม่ได้หวังว่าเอ้ยเงินทองมันจะ ได้เท่าไหร่หรืออะไรยังไง ปรากฏว่ามูลค่าที่ดินเป็น100 ล้าน เขาก็ได้เปอร์เซ็นต์หลักล้านครับ นี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่สองเปิดร้านขายของชำอยู่บ้านนอกบังเอิญมีที่เก็บไว้ ที่แบบท้องไร่ปลายนาเลย มีคนมาซื้อของร้านชำบ้านนอกบ้านนอกเลยนะ ปรากฏว่า เขาก็ไปถามว่าที่ดินนั้นของใครอยากจะสอบถามอยากจะซื้อ แล้วของเขาเองก็ขายไปปรากฏว่าขายได้ตั้ง20 ล้าน ที่เด็กนั่งขายของชำอยู่คนมาซื้อที่ดิน แทนที่จะมาซื้อถั่วซื้อน้ำซื้ออะไรไม่มีมาซื้อที่ดิน20 ล้านแปลก เนี่ยลักษณะของมหัตกรรมโกลาฤกษ์มันจะเป็นแบบนี้คือมาแบบงงๆมาแบบฟุกๆมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่ตั้งใจ แบบไม่มีความเป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้ แต่ มันไม่ใช่ง่ายๆนะไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วมันได้เงินมาเลยไม่ใช่นะ มันต้องทำมันต้องลุยมันต้องวุ่นวาย ซึ่ง ดวงชะตาของท่านตอนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิก ดูดีเลยครับ เรียกว่ามีดวงที่จะรับไหว ลัคนาราศีพิจิก ในเดือนนี้ได้รูปดวงสวยครับเรียกว่ารูปดวงจตุสไดเกณฑ์ จตุสไดเป็นไงจตุคือสี่สไดคือหลักสี่เสาหลัก ลัคนาพิจิกธาตุน้ำนับไปสี่ราศี1 2 3 4มีดาวเสาร์สถิตอยู่ธาตุลมราศีกุม นับไป4 1 2 3 4เป็น7มีมฤตยูสถิตอยู่ธาตุดินพฤษภ นับไปอีก4 1 2 3 4ราศีสิงห์ธาตุไฟมีดาวศุกร์สถิตอยู่ เห็นไหมดินไฟดินลมน้ำดินน้ำลมไฟสี่ธาตุครบถ้วนเห็นไหม คลอสกันเป็นรูปกากบาทเนี่ยสวยงาม เขาเรียกว่าดวงจตุสไดเกณฑ์เป็นจตุสไดกลางธาตุชั้นดี เรียกว่าดวงมีกำลัง ดาวอังคารดาวประจำตัวนั้นชัดเจนดูดีครับ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่เป็นดาวอังคารอยู่ก็เป็นคู่มิตรกันไปอยู่ในเรือนการงานก็แสดงว่าจะได้งานแบบคาดไม่ถึง คำว่างานอาจจะไม่ใช่งานประจำเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะภารกิจเฉพาะ อยู่ๆก็มีคนมาวางงานให้ มอบหมายงานให้ จัดให้ท่านเป็นธุระปะปังให้ แล้วท่านก็ทำแล้วประสบผลสำเร็จแล้วได้เงินเพราะอะไร ดาวอังคารคือดาวตัวท่านไปอยู่เรือนวินาศเป็นอุดมเกณฑ์เป็นมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนไปอยู่ในเรือนการงาน แปรผลมาเป็นเรื่องงาน ดาวการงานคือดาวอาทิตย์อยู่ในภพลาภะแปลว่าการงานประสบผลสำเร็จ ลาภะความสำเร็จโชคลาภคือดาวพุธ ดาวพุธเป็นเกษตร และเป็นมหาอุดเกษตรแปลว่ามั่นคงอุดแปลว่าสูงส่ง นี่ไล่ดาวไปแล้วสวยเลยจบเลย ตกวินาศเหมือนจะไม่ดีแต่กลับกลายเป็นดี ไปสู่เรือนการงานจบที่เรือนลาภะเห็นไหม จบที่ความสำเร็จจบที่โชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ใครให้ได้มากกว่านี้อีกไหมไม่มีดูดีครับชัดเจนแล้วนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกโอ้โห นะเดือนนี้ เฮง เดือนนี้เฮงบอกเลย นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขยับไปได้ด้วยดีดาวเดินสวย ดาวเดินสวยในดวงชะตา นะครับ ถัดไปจนถึงครึ่งเดือนหลังแต่เดี๋ยวอุบไว้ก่อนเพราะครึ่งเดือนหลังเนี่ยไฮไลท์มันจะอยู่ที่พระราหู พระราหูจะย้ายซึ่งจริงๆแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ต้องกลัวพระราหูนะพระราหูเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวองค์เกณฑ์ของท่าน เป็นดาวที่ดี ลัคนาราศีพิจิกดาวอื่นไม่ค่อยชอบชอบราหูก็ชอบอังคาร ซึ่งเป็นบาปประเคราะห์ทั้งคู่ นั้นชาวลัคนาราศีพิจิกชีวิตจะโลดโผน เพราะว่าดาวอังคารกับราหูเนี่ยส่งอิทธิพล ในตัวท่าน เดี๋ยวราหูจะย้าย เข้าเรือนปุตตะ ผมทำคลิปไว้แล้วคลิปพระราหูสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกก็ดูได้ต่อก็ได้ที่ท้ายคลิปเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ นะและเดี๋ยว ดวงครึ่งหลังเนี่ย ซึ่งเราจะไปเน้นที่ราหูอีกรอบแต่จะเป็นการวิเคราะห์ดาวหูราหูกับดาวอื่นๆที่ทำมุมแบบนี้ ว่ามันจะส่งผลอย่างไร เรียกว่าเอาหน้างานใช่ไหมส่วนราหูเนี่ยมันอยู่ปีครึ่งผมทำนายไปแล้วว่าในปีครึ่งนี้ราหูจะทำอะไรกับชาวลัคนาราศีพิจิก แต่ในแต่ละเดือนเนี่ยดาวอื่นๆเนี่ยใช่ไหมราหูมันดวงเดียว ดาวอื่นอีก9ดวงอ่ะเขาจะ ส่งเสริม หรือขัดแย้งกับราหูอย่างไรมันก็ต้องติดตามกันไปเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตนี่ นะแต่ครึ่งเดือนแรกนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกยิ้มได้เลย จังหวะนี้แหละ จังหวะเนี้ย ทายดวงลัคนาราศีพิจิกมาทั้งปีเนี่ย รอจังหวะนี้เลย เพราะคำว่าอุดมเกณฑ์เนี่ย ผมบอกเลยว่าตำแหน่งนี้ดีแล้วไม่น้อยหน้ากับการที่ดาวอังคารจะโคจรเข้ามาเป็นเกษตร เพราะทิศทางมันดีดาวอังคารอยู่ตรงเนี้ย ก็ได้อุดมเกณฑ์และมหัตกรรมโกลาฤกษ์ ก็จะเป็นการวุ่นวายในการทำงานวุ่นวายในโอกาสที่ได้แล้วก็ได้รับความสำเร็จหลังจากนั้น พฤศจิกายนดาวอังคารจะย้ายขยับมาที่ราศีพิจิกแล้วเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงแปลว่ามันจบ ผลงานมันจะสำเร็จ เบ็ดเสร็จ ยิ้มออกนะตอนนั้นครับ ว่ากันไปยาวๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแต่เนี่ยครึ่งเดือนแรกของตุลาคมมีโอกาสดีๆแบบงงๆแบบไม่ตั้งใจ แบบไม่รู้มาจากไหน เข้ามาในชีวิตท่าน และก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ เพราะโอกาสนี้ มันส่งผลดีเรื่องเงินครับ เรื่องเงินเรื่องความสำเร็จ อย่างที่ยกตัวอย่างมาให้เห็น2เคสนะ อันนั้นน่ะชัดเจน คือได้เงินล้านเลยอ่ะได้เป็นล้านล้านเลยอ่ะเข้าใจไหม แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้เหมือนกันหมดนะมันแล้วแต่อย่างน้อยโอกาสมันมาครับ โอกาสมันมาเข้าสู่ดวงชะตาท่าน ดวงมันครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งคือการกระทำเพราะคำว่ามหัตถกรรม กรรมคือการกระทำ ถูกไหม โอกาสมาแล้วไม่ทำมันก็ไม่เกิดครับมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ แล้วมันก็ต้องเป็นการกระทำที่ไม่ได้ราบรื่นด้วยนะวุ่นวายด้วยนะ วุ่นวายโกลาหลฉุกละหุกไม่รู้มั่วๆซั่วๆลุยไป แต่สำเร็จ นี่คือคำทำนายของชาวลัคนาราศีพิจิกครึ่งเดือนแรกตุลาคมนี้มีแต่เรื่องดีๆครับ โดดเด่นและชัดเจน นะ มันจบที่เรือนลาภะและลาภะเป็นเกษตรเป็นมหาอุดเนี่ยจบแล้วสวยงาม นะอยู่ยาว นะครึ่งเดือนหลังดาวพุธถึงย้าย แล้วค่อยว่ากันอีกที สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนนี้นะครับครึ่งเดือนแรกขอให้ได้ขอให้เจอนะมหัตถกรรมโกลาฤกษ์เนี่ย ก่อนจากไปครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ใส่กระดิ่งนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับผมนะชาวลัคนาราศีพิจิกดาวประจำตัวอยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์มหัตถกรรมโกลาฤกษ์โกลาหลวุ่นวายแต่รวยไวนะจ๊ะ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ